สวัสดีครับ เคยไหมครับ เวลาที่เราเจอใครบางคนแค่แป๊บเดียว ยังไม่ทันได้คุยอะไรกันมาก ยังไม่รู้ประวัติหรือเรื่องราวของเขาด้วยซ้ำ แต่ในใจเรากลับมีเสียงบางอย่างบอกว่า คนนี้ไม่น่าไว้ใจเลย หรือในทางตรงกันข้าม บางคนก็เพิ่งรู้จักกันแค่ไม่กี่นาที แต่เรากลับรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ความจริงใจ ความรู้สึกว่า อยู่ใกล้คนนี้แล้ว มันสบายใจดีจัง รู้ไหมครับ ความรู้สึกเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชค ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะดวง หรือเพราะเรามีพลังพิเศษอะไร แต่มันเกิดจากสัญชาตญาณพื้นฐานของมนุษย์ ซึ่งในทางจิตวิทยา เขาเรียกว่า กระบวนการอ่านพฤติกรรมเบื้องต้น หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ สมองเราเก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของคนตรงหน้าเอาไว้ แล้วประมวลผลไวมาก จนเรารู้สึกขึ้นมาทันที โดยที่ยังไม่รู้ตัวว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น บางครั้ง แค่การสบตา แค่ท่าทางการยิ้ม หรือโทนเสียงตอนเขาทักเรา มันก็เพียงพอที่จะส่งสัญญาณบางอย่าง ให้หัวใจเรารับรู้ว่า คนนี้ปลอดภัย หรือคนนี้อาจต้องระวัง ผมเชื่อว่าหลายคนมีประสบการณ์แบบนี้ โดยเฉพาะเวลาไปทำงาน ไปพบปะคนใหม่ๆ หรือแม้แต่ในการเริ่มคุยกับใครสักคนบนโซเชียล มันมีช่วงเวลาสั้นๆ ที่เรารู้สึกได้ว่าเราควรเดินเข้าไป หรือควรถอยออกมา ซึ่งคำถามก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรารู้สึกถูก เพราะบางครั้งความรู้สึกก็หลอกเรา บางครั้งเราตัดสินเร็วเกินไป บางคนแสดงเก่งมากทำให้เราหลงเชื่อทั้งที่เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงๆ ดังนั้นวันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันครับ ในหัวข้อที่ฟังดูเหมือนยาก แต่จริงๆ แล้วเข้าใจง่าย และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน หัวข้อนี้ไม่ใช่เทคนิคซับซ้อน ไม่ต้องจบจิตวิทยาก็เข้าใจได้ ไม่ใช่การสอนให้คุณเป็นคนหวาดระแวง แต่เป็นการชวนให้คุณรู้ทันพฤติกรรมของคนรอบข้าง เพื่อให้คุณปกป้องหัวใจตัวเอง และเลือกคนที่ควรให้อยู่ในชีวิตได้อย่างแม่นยำมากขึ้น เราจะมาคุยกันถึงเรื่องง่าย ๆ อย่าง ภาษากายที่บอกนิสัย วิธีฟังคำพูดที่ไม่ได้พูด การสังเกตคนจากสิ่งเล็กๆ ที่เขาทำ และเทคนิคจิตวิทยาที่ใช้ดูใจคนได้ในเวลาสั้นๆ ทั้งหมดนี้จะถูกเล่าในแบบสบายๆ เหมือนเรานั่งคุยกันบนโซฟา ไม่เครียด ไม่วิชาการ แต่ได้สาระที่คุณสามารถหยิบไปใช้ได้ทันทีหลังดูจบ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ว่าเราอยากมองคนให้ออกตั้งแต่แรกเจอ ไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนหวาดระแวงหรือไม่ไว้ใจใครง่ายๆ แต่เพราะลึกๆแล้ว เรากลัวเจ็บ มนุษย์ทุกคนมีความกลัวบางอย่างซ่อนอยู่ข้างในครับ กลัวจะไว้ใจผิดคน กลัวจะเปิดใจให้ใคร แล้วสุดท้ายต้องผิดหวัง กลัวว่าจะทุ่มเททั้งความรู้สึกให้ใครสักคน แล้วต้องมานั่งเก็บเศษใจตัวเองทีหลัง และมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ เพราะในชีวิตหนึ่งคน เราเจอคนมาเยอะมาก ทั้งคนที่ทำให้เรายิ้ม ทั้งคนที่ทำให้เราน้ำตาตกใน และบางคนก็เข้ามาเพื่อสอนเราว่า ต่อไปนี้เราต้องดูคนให้ขาดก่อนเปิดใจ การดูคนให้ออกจึงไม่ใช่เรื่องของความเก่ง แต่คือทักษะของการปกป้องหัวใจตัวเอง เหมือนเป็นเกราะบางๆ ที่ช่วยให้เราไม่ต้องเสียเวลาหรือเสียใจโดยไม่จำเป็น และจริงๆ แล้ว การดูคนให้ออกไม่ได้มีประโยชน์แค่ป้องกันตัวเองนะครับ แต่มันยังทำให้เราเข้าใจคนอื่นลึกขึ้นด้วย เราเริ่มมองเห็นความตั้งใจจริงของคนบางคน เริ่มแยกแยะได้ว่าใครพูดเพราะอยากได้อะไร ใครพูดเพราะหวังดี ใครที่เข้ามาแบบโปร่งใส และใครที่เข้ามาแบบมีหน้ากาก จิตวิทยาในเรื่องนี้จึงกลายเป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบัน เพราะยุคนี้ทุกอย่างเร็วครับ คนรู้จักกันจากหน้าจอไม่ใช่จากตัวตนจริง คนพูดจาหวาน แต่การกระทำกลับขัดกันโดยสิ้นเชิง คนบางคนเก่งในการแสดงออก จนเราหลงคิดว่าเขาเป็นคนดี ทั้งที่ความจริงตรงกันข้าม และเมื่อเราอยู่ในโลกแบบนี้ ทักษะในการดูคนให้ออกจึงไม่ใช่แค่ความอยากรู้ แต่มันกลายเป็นเครื่องมือในการเอาตัวรอด โดยไม่ต้องแข็งกร้าว ไม่ต้องระแวงใครตลอดเวลา แค่มีสายตาที่มองลึกกว่าภายนอก แค่นี้ก็เพียงพอที่จะช่วยให้เราเลือกคนที่ควรให้เข้าใกล้ และเว้นระยะห่างกับคนที่ควรเก็บไว้ไกลๆอย่างเหมาะสม ดังนั้นการเรียนรู้เรื่องจิตวิทยาเพื่ออ่านใจคน ไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวเลยครับ มันคือของที่ทุกคนควรมี เหมือนเข็มทิศที่ช่วยบอกทางให้เราไม่เดินหลงในความสัมพันธ์ และในตอนถัดไป ผมจะพาไปรู้จักสัญญาณเล็กๆ ที่คนบางคนแสดงออกมา ซึ่งอาจดูธรรมดา แต่ความจริงแล้ว บ่งบอกอะไรในใจเขามากกว่าที่คิดครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เทคนิคการดูคนให้ออก ผมอยากเริ่มจากสิ่งที่สำคัญมากๆก่อนครับ นั่นก็คืออย่าตัดสินใครจากเปลือกนอกโดยทันที หลายคนพลาดตรงนี้ครับ คิดว่าการดูคนออกคือการมองแวบเดียว แล้วรู้เลยว่าคนนี้ดีแน่ หรือคนนี้ไว้ใจไม่ได้แน่ๆ แต่จริงๆ แล้วการดูคนให้ออก มันไม่ใช่เรื่องของการรีบตัดสิน มันเป็นเรื่องของการค่อยๆ สังเกตอย่างมีสติต่างหากครับ บางคนพอเห็นใครแต่งตัวเซ่อๆ ก็อาจคิดว่าเขาไม่เอาถ่าน หรือถ้าเห็นใครใส่สูทพูดจาฉะฉาน ก็รีบเชื่อว่าเขาต้องจริงใจและเก่งแน่นอน แต่เชื่อไหมครับ เปลือกนอกมันหลอกเราได้ง่ายมาก คนแต่งตัวดีอาจไม่ได้จริงใจ คนเงียบๆอาจแค่ขี้อาย ไม่ได้หยิ่ง คนพูดเก่ง อาจแค่ friendly ไม่ได้แปลว่าเจ้าเล่ห์เสมอไป นี่คือกับดักอย่างหนึ่งของการดูคนครับ ถ้าเราใช้แค่ความรู้สึกชั่ววูบ โดยไม่มีหลัก เราจะตกหลุมพรางของอคติ โดยไม่รู้ตัว และบางครั้งความรู้สึกแรกที่เรามีต่อคนบางคน มันไม่ได้มาจากเขาเลยนะครับ แต่มาจากประสบการณ์เก่าๆ ของเราเอง อาจเคยเจอคนลักษณะนี้แล้วผิดหวังมาก่อน ก็เลยเผลอคิดว่าคนที่คล้ายกันต้องเหมือนกันไปหมด แต่ความจริงคือ คนแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย เพราะงั้น สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง คือการรีบด่วนสรุป อย่าตีค่าใครจากคำพูดคำแรก อย่าตัดสินใจจากเสื้อผ้าที่เขาใส่ อย่าคิดว่าคนหน้าตาแบบนี้ต้องนิสัยแบบนั้น เราต้องเปลี่ยนจากการตัดสินเป็นการสังเกต เปลี่ยนจากการคิดไปเอง เป็นการตั้งคำถามในใจอย่างสงบ ไม่ใช่ตั้งคำถามแบบจับผิด แต่ตั้งคำถามแบบคนที่อยากเข้าใจคนอื่นอย่างแท้จริง การดูคนที่ดี ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อไปจับผิด หรือคอยหาข้อเสียของใคร แต่เพื่อให้เราเข้าใจว่า เราควรเปิดใจให้มากแค่ไหน เราควรใกล้หรือเว้นระยะห่างแค่ไหน และที่สำคัญ เราไม่ควรใช้ความกลัวมาเป็นเครื่องมือตัดสินใคร จิตวิทยาที่แท้จริง ไม่ได้สอนให้เราเป็นนักจับผิด แต่สอนให้เราเป็นนักเข้าใจคน และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่จะพาเราไปสู่เทคนิคที่ใช่ ที่จะช่วยให้เราดูคนออกได้ แบบมีความเข้าใจ ไม่ใช่แค่การเดา ตอนต่อไป เราจะเริ่มเข้าสู่เทคนิคแรก ในการดูคนให้ออกภายใน 5 นาทีครับ รับรองว่าเข้าใจง่ายและใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวันเลยครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าการดูคนไม่ใช่การตัดสินเร็วๆ และต้องไม่ใช้แต่อคติ ตอนนี้ผมอยากชวนทุกคนมาเรียนรู้เทคนิคง่ายๆ ที่ช่วยให้คุณดูคนออกใน 5 นาที ไม่ต้องเป็นนักจิตวิทยาก็ใช้ได้ เพราะทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว แค่เรารู้ว่าจะสังเกตยังไงเท่านั้นเองครับ 1. สังเกตภาษากายก่อนคำพูด ภาษากาย หรือ body language เป็นภาษาที่ใจใช้สื่อสาร ก่อนสมองจะสั่งให้พูดอะไรเสียอีก เราทุกคนสื่อสารผ่านร่างกายโดยไม่รู้ตัวครับ และมันซื่อตรงกว่าคำพูดเสมอ ลองคิดดูนะครับ เวลาคนโกหก เขาอาจพูดเก่ง พูดลื่น แต่ร่างกายจะส่งสัญญาณบางอย่างออกมาอยู่ดี เช่น ถ้าคนคนนั้นมองตาเราเวลาคุยนิ่ง ๆ ไม่หลบสายตาเลย มักแปลว่า เขาเปิดใจ และไม่มีอะไรต้องปิดบัง แต่ถ้าเขาหลบตาบ่อยๆ พูดไปมองพื้นไป หรือกระสับกระส่าย นั่นอาจแปลว่า เขากำลังเก็บซ่อนบางอย่างไว้ในใจ การยิ้มแบบฝืนๆ เช่น ยิ้มเฉพาะปาก แต่ตาไม่ยิ้มตาม หรือที่เราเรียกว่า รอยยิ้มไม่จริงใจ นั่นก็เป็นสัญญาณหนึ่ง หรือคนที่นั่งไขว้แขน ท่าทางปิดตัว หน้านิ่งเกร็ง ไม่ผ่อนคลาย อาจแสดงว่าเขาไม่สบายใจ หรือยังไม่พร้อมเปิดใจ ภาษากายคือภาพสะท้อนความรู้สึกภายใน แม้แต่ตัวเขาเองก็อาจไม่รู้ตัวว่าเผยออกมา เพราะงั้นสังเกตตรงนี้ให้ดีครับ มันบอกอะไรได้เยอะมาก 2. ฟังคำพูดที่เขาไม่พูด คำพูดไม่ใช่แค่สิ่งที่ได้ยินจากปาก แต่คือสิ่งที่เขาเลือกจะพูด หรือเลือกจะไม่พูด บางคนคุยเก่งมาก แต่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้เปิดเผยอะไรเลย เหมือนกำลังหลบเลี่ยงบางอย่างอยู่ ลองถามคำถามปลายเปิดง่ายๆ เช่น คุณเคยทำผิดพลาดอะไรในชีวิตไหม ถ้าเขาตอบว่าไม่มีเลยครับ ชีวิตผมโอเคมาตลอด มันอาจไม่ใช่ความจริงหรอกครับ เพราะคนเราทุกคนล้วนเคยพลาด แต่คำตอบนี้สะท้อนว่าเขาอาจไม่กล้ายอมรับความผิด หรืออยากวางภาพให้ตัวเองดูดีตลอดเวลา อีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเขาพูดแต่เรื่องของตัวเอง เล่าเรื่องของเขาเยอะมาก แต่ไม่ถามเรากลับเลยสักคำ นั่นอาจหมายถึงเขาไม่สนใจคนอื่นเท่าไหร่ หรือคุยเพราะอยากให้คนฟังประทับใจเท่านั้น บางครั้งความเงียบก็พูดได้ดังกว่าคำพูดครับ การเว้นจังหวะ การเปลี่ยนเรื่องกระทันหัน หรือการเลี่ยงคำถามบางอย่าง ล้วนเป็นสัญญาณที่เราควรฟังให้ลึกกว่าหู 3. ดูว่าเขาทำอย่างไรกับคนที่เขาไม่จำเป็นต้องดีด้วย อยากรู้จักนิสัยจริงของใครสักคน อย่าดูแค่ว่าเขาปฏิบัติกับเรายังไง แต่ให้ดูว่าเขาปฏิบัติกับ พนักงานร้านอาหาร พนักงานส่งของ พนักงานทำความสะอาด หรือแม้แต่คนแปลกหน้าข้างทาง ถ้าเขาใจดีเฉพาะตอนที่มีคนดูอยู่ หรือดีเฉพาะกับคนที่เขาอยากได้ผลประโยชน์ นั่นไม่ใช่ความจริงใจหรอกครับ แต่ถ้าเขายังพูดดียิ้มแย้ม แม้กับคนที่เขาไม่มีอะไรจะได้ แสดงว่าเขาเป็นคนให้เกียรติคนอื่นจากใจ นี่แหละครับคือบททดสอบเล็กๆ ที่เห็นได้ชัดมาก 4. ถามคำถามที่ทดสอบความคิดและหัวใจ ไม่ต้องเป็นนักจิตวิทยาก็ใช้ได้ครับ บางคำถาม เราถามแบบปกติ แต่ได้คำตอบที่ลึกมาก เพราะคำตอบสะท้อนระบบความคิดและชุดความเชื่อของเขา เช่น คุณเคยให้อภัยคนที่ทำร้ายจิตใจคุณไหม ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างช่วยตัวเองให้รอดกับช่วยคนแปลกหน้า คุณจะเลือกแบบไหน คำถามแบบนี้ไม่มีถูกผิด แต่มันเปิดโอกาสให้เราเห็นว่าเขาคิดแบบไหน เขาให้ค่ากับอะไร และที่สำคัญ มันเปิดใจให้คุยกันลึกมากขึ้นด้วยครับ 5. ดูว่าเขาทำตรงกับที่พูดไหม ข้อนี้อาจเป็นข้อที่สำคัญที่สุด เพราะคนบางคนพูดเก่งแต่ไม่เคยทำตามที่พูด เช่น เขาบอกว่าเขาเป็นคนตรงไปตรงมา แต่พอเกิดปัญหาก็เลี่ยง ไม่พูดตรงๆ หรือบอกว่าเขาใส่ใจเรา แต่ไม่เคยฟังสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆ เลย คำพูดอาจใช้สร้างภาพ แต่การกระทำคือสิ่งที่พิสูจน์ตัวตนของเขา ลองสังเกตดูครับว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำตรงกันไหม เพราะคนที่จริงใจจะไม่พูดให้ดูดี แต่เขาจะใช้การกระทำเป็นคำตอบแทน สังเกตปฏิกิริยาเมื่อเขาไม่ได้ดังใจ วิธีที่คนคนหนึ่งแสดงออกเมื่อไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ จะเผยตัวตนเขาได้ดีที่สุด ลองสังเกตดูครับว่าเขายังควบคุมอารมณ์ได้อยู่ไหม เขาหงุดหงิด ใส่อารมณ์ หรือโทษคนอื่นหรือเปล่า หรือเขาแค่ถอนหายใจ แล้วยังพูดจาดีๆอยู่ เพราะความอดทนกับการยอมรับ เป็นคุณสมบัติของคนที่เติบโตทางจิตใจ คนที่จัดการอารมณ์ได้ดี มักจะเป็นคนที่เราไว้ใจได้ในระยะยาว แต่คนที่อารมณ์ขึ้นลงง่าย อาจทำให้คุณเหนื่อยใจในอนาคตครับ 7. ทบทวนความรู้สึกของคุณ หลังจากเจอเขา บางครั้งการจะดูคนออกไม่ได้อยู่แค่การวิเคราะห์เขาอย่างเดียว แต่ให้ลองกลับมาถามตัวเองว่า คุณรู้สึกยังไงหลังจากได้คุยกับเขา สบายใจ โล่งใจ หรือรู้สึกฝืน เครียด หรือรู้สึกผิดแปลกบางอย่างในใจ คนที่จริงใจมักจะทำให้เรารู้สึกดี โดยที่เขาไม่ต้องพยายาม แต่ถ้าคุณรู้สึกเหมือนต้องปกป้องตัวเองตลอดเวลา เวลาที่อยู่กับเขา นั่นอาจเป็นสัญญาณว่า จิตใต้สำนึกของคุณกำลังเตือนอะไรบางอย่าง เพราะบางทีหัวใจเรารู้ก่อนสมองด้วยซ้ำว่า คนคนนี้เหมาะกับเราหรือไม่ 8. อย่าลืมให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ สุดท้ายแล้วครับ แม้เราจะมีเทคนิคดีแค่ไหน แต่ไม่มีอะไรแม่นยำไปกว่า เวลา บางคนอาจแสดงออกดีในช่วงแรก แต่ถ้าเรารู้จักเขานานพอ เราจะเริ่มเห็นว่า เขาสม่ำเสมอไหม เขารักษาคำพูดไหม หรือเขาเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เพราะนิสัยจริงๆ มันหลบได้นิดหน่อยครับ แต่ซ่อนไม่ได้ตลอดไป ถ้าคุณใจเย็นพอ สังเกตพอ และไม่รีบด่วนตัดสิน คุณจะเห็นเองว่า ใครคือคนที่ควรอยู่ในชีวิตคุณ และใครที่ควรแค่ผ่านเข้ามา ลองมาดูตัวอย่างเหล่านี้ครับ แล้วถามตัวเองว่า คุณเคยเจอแบบนี้ไหม หลายคนอาจยังสงสัยว่า แล้วเวลาอยู่ในชีวิตจริง เราจะดูคนออกยังไง มันไม่ได้มีบทสนทนาแบบในหนัง หรือจังหวะให้วิเคราะห์เป็นฉากๆ แต่จริงๆ แล้ว ชีวิตจริงคือแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุด เพราะพฤติกรรมของคนเราจะหลุดออกมาเองในสถานการณ์ธรรมดาที่สุด กรณีที่หนึ่งเพื่อนใหม่ที่คุยสนุก แต่ไม่เคยฟังเราเลย คุณอาจเคยเจอคนแบบนี้ ตอนแรกดูน่ารัก คุยสนุก ยิ้มเก่ง เล่าเรื่องเก่งมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเพื่อนเก่า เรื่องแฟน เรื่องบ้าน แต่พอถึงตาคุณจะเล่าอะไรบ้าง เขากลับหันไปเล่นมือถือ หรือเปลี่ยนเรื่องทันที บางครั้งแค่คุณเริ่มพูด เขาก็แทรกขึ้นมาว่า เออเออเหมือนเราตอนนั้นเลย แต่ก็กลับไปพูดเรื่องของเขาต่อ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าถึงจะอยู่ตรงนั้น แต่ก็เหมือนไม่มีตัวตน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องคุยเก่ง หรือเป็นคนเปิดเผย แต่มันสะท้อนว่า เขาอาจไม่ได้ใส่ใจคุณเลย คนที่ฟังแค่เพื่อรอพูด ไม่ใช่คนที่อยากรู้จักคุณ เขาอาจแค่ต้องการผู้ฟัง ไม่ใช่มิตรภาพ กรณีที่สองคนที่นิ่ง ๆ แต่กลับทำสิ่งดีๆ โดยไม่ต้องบอก ตรงกันข้าม คุณอาจเคยเจอคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ได้ทำตัวโดดเด่นอะไร แต่กลับทำบางอย่างที่คุณจำไม่ลืม เช่น คุณลืมของไว้ เขารีบวิ่งตามมาส่งให้ คุณดูเหนื่อยๆเขาหยิบขวดน้ำให้โดยไม่พูดอะไร คุณป่วย เขาส่งข้อความมาบอกว่า ขอให้หายเร็วๆนะ แม้ไม่ได้สนิทกันมาก สิ่งเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่บอกอะไรได้เยอะมาก คนที่เห็นคุณในช่วงเล็กๆ คือคนที่น่าจะอยู่กับคุณในวันที่ใหญ่ ๆ ด้วยเช่นกัน น้ำใจเล็กๆ ไม่ได้มาจากการสร้างภาพ แต่มาจากนิสัยที่ติดตัวเขามาโดยธรรมชาติ กรณีที่ 3 คนที่ดูดีตอนอยู่กับเรา แต่พูดถึงคนอื่นแย่ๆลับหลัง บางคนทำให้เรารู้สึกดีมากๆ คุยเก่ง ชมเรา บอกว่าเราเก่ง เราน่ารัก แต่พอเปลี่ยนเรื่องก็เริ่มพูดถึงคนอื่นแบบเสียๆ หายๆ เช่น เธอจำยายคนนั้นได้ไหม แบบนั้นน่ะ ไม่ไหวเลย เราเคยทำงานกับเขานะ เห็นนิ่งๆ แต่ชอบเอาหน้า เพื่อนเราคนหนึ่งก็เหมือนกัน ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ขี้อิจฉาสุดๆ ในตอนนั้นคุณอาจรู้สึกว่าเขาสนิทกับคุณมาก เพราะเขากล้าเล่าอะไรลับๆ ให้ฟัง แต่ลองคิดดูดีๆ ครับ วันนี้เขาพูดแบบนี้กับคุณ พรุ่งนี้เขาอาจพูดแบบเดียวกันกับคนอื่น แต่ใส่ชื่อคุณแทน กรณีที่ 4 คนที่ชอบพูดประชด หรือทำให้เรารู้สึกผิดแบบเนียนๆ บางคนไม่พูดตรงๆ ว่าไม่พอใจ แต่ชอบใช้คำพูดแนว ประชด หรือกดดันอ้อมๆ เช่น เธอเก่งอยู่แล้วไม่ต้องมาสนใจคนธรรมดาแบบเราหรอก เราแค่ไม่กล้าพูดแบบเธอไง เรามันไม่มั่นใจ ดีนะ ที่เธอไม่ลืมคนอย่างเรานะ ฟังดูเหมือนชม แต่จริงๆ แล้วแอบกดดัน หรือทำให้คุณรู้สึกผิด ทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย คนแบบนี้อาจมีความไม่มั่นใจในตัวเอง แต่กลับใช้คุณเป็นเครื่องมือทำให้ตัวเองรู้สึกมีค่า ในระยะยาว คุณจะเริ่มเสียความเป็นตัวเองแบบไม่รู้ตัว กรณีที่ 5 คนที่พูดหวานเก่ง แต่ไม่เคยทำตามที่พูดเลย บางคนใช้คำพูดเก่งมาก เช่น ไว้เราช่วยนะ เราใส่ใจเธอเสมอ เดี๋ยวโทรกลับนะ ขอเคลียร์งานก่อน แต่ไม่เคยมีการกระทำที่ตรงกับคำพูดเลย ไม่เคยช่วย ไม่เคยโทรกลับ และไม่เคยอยู่ตรงนั้นเวลาคุณต้องการ คนแบบนี้ไม่ได้แย่ทุกคน แต่อาจเป็นคนที่พูดไว้ก่อน เพื่อให้คุณรู้สึกดีชั่วคราว แต่ไม่ได้ตั้งใจจริง ถ้าคุณเจอบ่อยๆ จนเริ่มไม่เชื่อคำพูดของเขาอีก แสดงว่าสัญญาณเตือนเริ่มชัดแล้วครับ สรุปแล้ว บางทีเราจะดูคนออก ไม่ใช่ตอนที่เขาพูดเก่งหรือดูดี แต่ตอนที่เขาเลือกจะทำอะไร ตอนที่ไม่มีใครบังคับเขา คนดีไม่ต้องทำอะไรเว่อร์เวอร์แค่เขาไม่ทำให้คุณรู้สึกแย่กับการเป็นตัวเอง นั่นก็มากพอแล้ว ขอให้คุณใช้หัวใจ บวก สติเข้าด้วยกัน แล้วคุณจะค่อยๆดูคนออกในแบบที่ไม่ต้องพยายามเลยครับ ยังไงก็ตาม จุดสำคัญที่สุดของการดูคนออกคือ ดูเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ดูเพื่อด่วนตัดสิน บางคนอาจแค่ผ่านช่วงเวลายากๆในชีวิต บางคนแค่ยังไม่กล้าเปิดใจ เราไม่จำเป็นต้องเปิดใจให้ทุกคน แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องปิดใจใส่ทุกคนเช่นกัน ให้จิตวิทยาช่วยคุณฟังให้ลึกกว่าเสียง และมองให้ลึกกว่าสิ่งที่เห็น แล้วคุณจะรู้ว่าใครที่ควรอยู่ในชีวิต และใครที่ควรปล่อยผ่าน สรุปเคล็ดลับเล็กๆสำหรับการดูใจคนคือ ใช้ใจฟังมากกว่าปากพูด ฟังสิ่งที่เขาไม่พูด ให้เวลากับการสังเกต อย่ารีบรัก อย่ารีบเชื่อ อย่าดูคนแค่จากครั้งแรก แต่ก็อย่ามองข้ามสัญญาณแรก และสุดท้าย เชื่อความรู้สึกของตัวเอง เพราะบางครั้งใจเราจะเตือนเราได้ดีกว่าคำพูดของใครๆ สิ่งที่อยากฝากไว้คือ คนเราดูยากก็จริงครับ แต่ไม่ใช่ดูไม่ได้เลย ถ้าคุณฟังให้ดี มองให้ชัด และไม่รีบตัดสิน คุณจะรู้ว่าใครควรเก็บไว้ในใจ และใครควรปล่อยให้เป็นแค่บทเรียน ขอให้คุณดูคนออกเร็วขึ้น แต่ใจดีเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับฟัง หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจ และได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่าลืมกด subscribe และไลค์ให้กับช่องของเรานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และคุณจะไม่พลาดเนื้อหาที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในทุกๆตอนครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ